สวัสดีครับช่อง LMT Group คลิปนี้เรามีเครื่องตัดหญ้าจากทาง Maruyama รุ่น MBC411U มาแนะนำนะครับ โดยเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าที่มาแทนเครื่องตัดหญ้าของทาง Makita รุ่น RBC411U ซึ่งทาง Maruyama ได้ซื้อเทคโนโลยีมาจากทาง makita นะครับ มั่นใจได้ถึงคุณภาพ งานญี่ปุ่นแท้ 100% สำหรับสเปคเครื่องตัดหญ้ามารูยาม่ารุ่น MBC411U ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2 จังหวะ คาร์บูเรเตอร์แบบลูกลอย ด้ามจับหุ้มยาง มีคันเร่งนิรภัย พร้อมสวิตช์ดับเครื่อง ปลอกหนังสีดำ ลดการเสียดสี เพื่อความนุ่มนวลในขณะใช้งาน กระบอกก้านตัดขนาด 28 มิลลิเมตร แกนเพลาขนาดใหญ่ เสริมบุช 5 ตัว ช่วยลดแรงสั่นสะเทือน กาดบังใบ ช่วยป้องกันการกระเด็นของเศษหญ้า ชุดหัวเกียร์ขนาดใหญ่สำหรับงานหนัก ใบตัดหญ้าทรงมะละกอทำจากเหล็กกล้า ผ่านมาตรฐาน SKS 5 จากประเทศญี่ปุ่น ความจุถังน้ำมัน 1.1 ลิตร และในการใช้งานต้องผสมน้ำมันเบนซินเข้ากับน้ำมันเครื่อง 2 จังหวะนะครับสำหรับน้ำมันเครื่อง 2 จังหวะทั่วไป อัตราส่วนการผสมอยู่ที่ 25 ต่อ 1 แต่สำหรับน้ำมันหล่อลื่น 2 จังหวะของแท้จากทางมารูยาม่าอัตราส่วนการผสมอยู่ที่ 50 ต่อ 1 ซึ่งน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ โดยน้ำมันหล่อลื่น 2 จังหวะของแท้จากทางมารูยาม่าเป็นน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพสูง ผ่านมาตรฐาน JASO เกรด FC มาตรฐานน้ำมันเครื่องของประเทศญี่ปุ่น เพิ่มการหล่อลื่นและเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ มีประสิทธิภาพในการชาร์จล้างทำให้เครื่องยนต์สะอาด ไม่ทำให้เกิดควันในขณะใช้งาน และในการใช้กระบอกตวง จะมีระดับการผสมระหว่างน้ำมันเบนซิน น้ำมันเครื่อง 2 จังหวะ และน้ำมันหล่อลื่น 2 จังหวะของทางมารูยาม่าติดอยู่ที่ข้างกระบอกนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องเครื่องตัดหญ้ามารูยาม่าจะประกอบด้วยตัวเครื่อง ซึ่งตัวเครื่องจะประกอบด้วยด้ามจับแฮนด์จักรยาน กระบอกก้านตัด และชุดหัวเกียร์สำหรับตัดหญ้า และอุปกรณ์สำหรับติดตั้งกับเครื่องตัดหญ้า จะประกอบไปด้วย ใบตัดหญ้าทรงมะละกอ กาดบังใบ สายสะพายบ่า ปลอกหนังสำหรับหุ้มหูเกี่ยวสายสะพาย กระบอกสำหรับผสมน้ำมันเครื่อง 2 จังหวะ และชุดประแจไข การติดตั้งอุปกรณ์เครื่องตัดหญ้า เริ่มจากการติดตั้งด้ามจับด้วยประแจหกเหลี่ยม แฮนด์จับแบบจักรยานถูกออกแบบมาให้มีความกว้าง ช่วยลดความเมื่อยล้าในขณะทำงาน ด้ามจับหุ้มยางพร้อมก้านสวิตช์ที่ควบคุมการทำงานได้ง่าย สามารถหมุนกระบอกก้านตัดได้ 360 องศา เพื่อความถนัดในการใช้งาน ติดตั้งปลอกหนังสำหรับหุ้มหูเกี่ยวสายสะพาย ซึ่งปลอกหนังนี้จะช่วยลดแรงเสียดสี ช่วยให้การตัดหญ้ามีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ติดตั้งใบตัดหญ้าทรงมะละกอที่ทำจากเหล็กกล้า มั่นใจได้ถึงความคม ทนทานในการทำงาน ติดตั้งกาดบังใบ ช่วยป้องกันการกระเด็นของเศษหญ้า สามารถปรับระยะการติดตั้งได้ตามความต้องการ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเครื่องตัดหญ้าของทาง Maruyama ทางช่อง LMT Group ยังมีเครื่องตัดหญ้ารุ่นอื่นๆของทาง Maruyama โดยในคลิปต่อไปเรามีเครื่องตัดหญ้ามารูยาม่าตระกูล BC 200 มาแนะนำถึง 3 รุ่นนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามชมได้ในคลิปต่อไปนะครับ สามารถรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านหน้านี้เลยนะครับ คลิปนี้ผมและทีมงาน LMT Group ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ